สวัสดีด้วยเนี่ยผม วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map เดิมอีกเช่นเคย Pet Simulator X เมื่อคืน5 ทุ่มเพิ่งจะอัปเดตกูเล่นไปหน่อยนึง แต่ก็ได้นิดเดียวจริงๆว่ะ <laughs> ไม่ไหว ก็ณตอนนี้นะผมเป็นเวลา 8:16 กูใกล้จะเรียนออนไลน์แล้วแต่ว่ามาอัดคลิปก่อน ไม่เป็นไรหรอก ตัดไปเรียนไป easy last update นะผมก็จะมี Fantasy World แล้วก็ area ใหม่3 area แล้วก็เพชรใหม่24ตัว แล้วก็ไข่ใบใหม่3ใบ แล้วก็จะมีไอตัววง Enchant นะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเกมแล้วก็ไป preview ให้ดูแล้วกันเนาะ แล้วก็Enchantment แบบใหม่เนี่ยผม แล้วก็ add new rank ซึ่งผมตันเรียบร้อย แม่งปรับให้ auto ไม่รู้เป็นหาอะไรเหมือนกัน new achievement ก็ยังไม่ได้ส่องเลย ก็มีอ่ะ <laughs> 15 เพชร equip pass แบบ limited time นะครับผมก็คือ เดี๋ยวผมขอส่องตรงนี้แป๊บนึงนะ store โอเค ในนี้ไม่มีผมก็คือ ไอ game pass เนี่ย มันจะไม่ stack กับ 8 เพชรอันนี้เนี่ยผมไม่ stack กับ 8 เพชรอันนี้นะครับ15 เพชรคือใส่ได้แค่ 15 ส่วน 8 เพชรอันนี้ใครที่เคยซื้อก็แห้วแดกไปครับผมรู้ถึงกูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอในเกม และนี่คือ Fantasy World นะผม ก็จะมี shop อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีที่ให้เสียกระตังเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นปืนใหญ่เนาะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้เพราะว่ากูนั้นมี teleport easy แล้วก็จะมีตรงนี้ผม enchanting เพชรนะครับผม ซึ่งมันใช้ครั้งละ 10,000 เพชรนะครับ ใครที่ฟาร์มเพชรไว้ก็ดีใจด้วยครับผม คุณได้ไปต่อนะครับ <laughs> ส่วนสัตว์ที่ผมมีนั้นก็จะเป็นเซตอันนี้นะผม ก็เมื่อคืนก็ฟาร์มนิดหน่อยนะผมจนได้ประมาณนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ enchant ทั้งหมดเลย เนี่ยผม เมื่อคืน ไม่สบโอกาสจริงๆว่ะ ส่วนอันนี้ก็คือไข่แบบใหม่เนี่ยผมสามที่ดิไม่ใช่3ฟอง3ที่ ที่แรกที่2ที่3ซึ่งผมก็ปลดล็อกถึงอันนี้แหละเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของ stat สัตว์เนี่ย อันนี้ขนาด 63% นะ นี่คือ 63% นะ เนี่ยเกลือสุดแล้วนะ เนี่ยเกลือสุดแล้ว 130,000 เดิมๆแ130,000ที่ดูอ่ะ นี่โกนะเว้ย โก 130,000ถ้า rainbow จะขนาดไหน โอเค แล้วก็ในส่วนของประตูตรงนี้ผมก็จะปลดล็อกด้วย 35,000 เอ้ย 37,000 Fantasy Coin น่าจะใช่ แล้วก็มีประตู warp ตรงนี้นะผม แต่ว่าอีก4อันนั้นมีคนเคยถามในไลฟ์ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า มันยังไม่อัปเดตครับ <laughs> รออัปเดตครับผมใจเย็นๆ ก็จะมีอยู่2ดินแดนนะผมก็คือมี Ancient Island นะผม Ancient Island ก็คือนี่เลยนะผม แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาจะมาฟาร์มกล่องนี้กัน ซึ่งกล่องนี้เนี่ยจะมี HP ทั้งหมด1 billion นะผมหรือว่า 1,000 ล้านนั่นเอง แต่ว่าสัตว์กูนั้น 15 ตัวก็ลุมไป easy แล้วก็ดินแดนต่อไปนะผมก็จะเป็นซามูไรไอซ์แลนด์นะผม ซามูไรไอซ์แลนด์อันนี้ก็จะเป็นกล่อง 200M เนาะเออใช่กล่อง 200M แต่ว่าไหนว่ากล่อง ในไลฟ์แม่งมาจังเลย ในนี้แม่งไม่เคยจะมา เออ ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะผม ก็จะเป็นซามูไรแบบว่าต้นซากุระนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะผมไปฟาร์มที่ Ancient Island ดีกว่านะครับ นี่เลย กล่องนี้เลย คุ้มสุดละผมบอกเลย คุ้มสุดละ แล้วก็อีกอย่างนะผมก็คือที่ผมเคยสงสัยในไลฟ์แต่ว่าตอนนี้คลายสงสัยแล้วก็คือ Exclusive Shop นะครับผมก็ไอ้ Triple Coin เนี่ย มันจะรวมกับ Fantasy Coin ได้ไหมคำตอบคือรวมครับผม โคตรโอเค โคตร OP เนี่ยผมจัดไปเลย แล้วก็ 15 เพชร Equip เนี่ย เป็น Limited Time เนาะก็มันเปิดขายแบบว่าจำนวนจำกัดเวลา 1,399R ซึ่งผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสัตว์กูนั้น <laughs> ไม่ใช่ 8 ตัวอีกต่อไป <laughs> Exclusive เพชรเนี่ย อันนี้ใครอยากจะจัดก็จัดนะ เออ แต่ผมเข็ดจาก patch แรกละเรียบร้อย เออ ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ Thanks for watching the for everything บ๊ายบาย กูรีบไปเรียนกันละ